สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จันก็จะมาทำพับใบเตยเนาะ พับใบเตยเป็น จะเอาร้อยมาลัยค่ะเนาะแบบนี้เนาะ เนาะพับแบบนี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็จะร้อยมาลัยด้วยใบเตยเนาะเพราะว่า บางทีหาดอกไม้ไม่ได้เนาะ เราก็ตัดใบเตยเนาะประมาณห้านิ้วเนาะ แล้วแต่ความ ใหญ่ความเล็กเนาะเราก็เอาหน้าใบมันๆเนาะออกงี้ค่ะ เราก็พับ เนาะด้านนี้นะให้เป็น เราก็จับไว้เนาะเราก็กลับมาผ้าด้านนี้ปุ๊บ นี่เนาะ เราก็แล้วแต่ความเราจะร้อยมาลัย เนาะใหญ่หรือเล็กเนาะเราก็ เนาะกะขนาดเอา เราก็พับม้วนเนาะมาฝั่งนี้เนาะเป็นด้านเนาะแหลมเนาะ เราก็จับไว้เนาะก็กลับมาอีกด้านนึงเนาะ พับแล้วก็บิด เนาะเป็นไอเดียเนาะเผื่อหา ใบตองไม่ได้เนาะนี่ เนาะเวลาเราร้อยมาลัยเราก็จะเนาะ เสียบลงไปในไม้ร้อยมาลัยแล้วก็แบบขัด ซ้ายขัดขวานะสลับฟันปลาเนาะ เนี่ยเราก็จะร้อยลงไปนะประมาณนี้เนาะ อีกอันนึงก็สลับ เนาะก็จะเป็นแบบเนาะรูปแบบนี้เนาะ เวลาเราร้อยมาลัยเนาะอันนี้ อี พี ที่หนึ่งเนาะพับ เนาะพับเป็น ที่ร้อยเนาะให้ดูก่อนเนาะ อี พี ที่สองเราก็จะร้อยมาลัยเนาะ เนาะพับปุ๊บ นี่ค่ะเนาะเสร็จแล้วเนาะ